ถ้าเขาบอกว่าวิจารณ์พระเจ้าอยู่หัวว่าผิด ให้ขอทราบว่าผิดตรงไหน ถ้าไม่ทราบเดือดร้อน ฉะนั้นก็ที่บอกว่าการวิจารณ์ เรียกว่าละเมิดพระมหากษัตริย์ ละเมิด ให้ละเมิดได้ แต่ถ้าเขาละเมิดผิด เขาก็ถูกประชาชนบ้อม
มาที่ข้อที่ 1 นะครับ เพราะเหตุใดจึงมีการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ท่านเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร และท่านคิดว่าหากต้องแก้ไขควรปรับปรุงแก้ไขในประเด็นใดบ้าง และควรแก้ไขให้เป็นอย่างไรนะครับ ผมขอแบ่งเป็น 2 ส่วนแล้วกันนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือเพราะเหตุใดจึงมีการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ท่านเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวขออธิบายในส่วนนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเหตุผลที่มีการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับ มี 2 เหตุผลหลักๆนะครับ ก็คือปัญหาการบังคับใช้กฎหมายกับโทษที่มันสูงเกินไปนะครับ ปัญหาการบังคับใช้กฎหมายนี้เนี่ย เนื่องจากว่ากฎหมายอาญามาตรา 112 นี้เนี่ยมีบางกรณีเนี่ยมีความกว้าง แล้วก็ตีความได้หลากหลายนะครับ ทำให้บางครั้งเนี่ยมีการใช้กฎหมายนี้เนี่ยเกินความจำเป็น หรือว่าใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับ สองก็คือโทษที่สูงเกินไปนะครับ เราจะเห็นได้ว่าของประเทศไทยเราเนี่ยมีโทษอยู่ที่ 3 ปีถึง 15 ปีนะครับ ซึ่งขั้นต่ำอยู่ที่ 3 ปี และก็สูงที่สุดอยู่ที่ 15 ปีนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เมื่อเทียบกับประเทศอย่างสเปนที่มีกฎหมายคล้ายๆกับของเรานะครับ สเปนเนี่ยมีโทษอยู่ที่ 6 เดือนนะครับถึง 2 ปีนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ หากว่ามีเป็นการดูหมิ่นพระมหากษัตริย์นะครับ มีโทษอยู่สูงสุดอยู่ที่ 5 ปีนะครับ หรือถ้าเป็นการดูหมิ่นพระราชินี รัชทายาทหรือว่าคู่สมรสของรัชทายาทเนี่ยก็จะมีโทษสูงสุดอยู่ที่ 4 ปีนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ากฎหมายนี้เนี่ยของประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดโทษขั้นต่ำเอาไว้นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าของประเทศไทยเราเนี่ยมีโทษที่ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร ซึ่งพวกเราก็มองว่ามันไม่สอดคล้องกับสัดส่วนของโทษ เมื่อเทียบกับความผิดประเภทอื่นๆนะครับ อย่างเช่นความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนานะครับ หรือว่าจะเป็นฐานความผิดฐานทำร้ายร่างกาย จนทำให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตาย ก็จะเห็นได้เลยว่าโทษนี้เนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันกับความผิดที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของเหตุใดจึงมีการเสนอแก้ไขนะครับ ท่านเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าพวกเราก็เห็นด้วยพอสมควรนะครับ ในเหตุผลหลักๆที่ผมได้อธิบายไป 2 ข้อเมื่อกี้นะครับ เพราะว่า มันจะส่งผลกระทบต่อเสรีภาพในการแสดงออก หรือว่าเป็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ การวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต หรือการอภิปรายเชิงวิชาการนะครับ ก็จะได้รับผลกระทบในส่วนนี้ด้วยนะครับ จาก 2 ข้อที่ผมได้อธิบายเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนที่2นะครับท่านคิดว่าหากต้องแก้ไขควรปรับปรุงแก้ไขในประเด็นใดบ้าง และควรแก้ไขให้เป็นอย่างไรนะครับสำหรับประเด็นที่ควรปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็คือ 2 ข้อที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็คือปัญหาการบังคับใช้กฎหมายกับโทษที่มันสูงเกินไปนะครับสำหรับปัญหาการบังคับใช้กฎหมายนี่เนี่ยควรที่จะกำหนดให้ชัดเจนว่าการกระทำใดเนี่ยเป็นความผิด เพื่อที่จะแยกความแตกต่างระหว่าง การดูหมิ่นใส่ร้ายโดยเจตนาร้ายกับการแสดงความคิดเห็นหรือวิจารณ์โดยสุจริตนะครับ ควรที่จะกำหนดให้ชัดเจน เพื่อที่จะแยกได้ว่าสิ่งไหนเป็นการดูหมิ่นหรือว่าใส่ร้ายหรือว่าสิ่งไหนเป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับสำหรับโทษนะครับก็คือควรที่จะมีการปรับลดให้โทษเนี่ยเหมาะสมกับลักษณะความผิดนะครับ แล้วก็เปิดช่องให้ศาลเนี่ยใช้ดุลพินิจมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของประเด็นที่ควรจะแก้ไขแล้วก็ลักษณะการแก้ไขนะครับ
ก่อนที่จะพิจารณา การมีวุฒิสภาในหัวข้อที่ 2 ผมจะพูดถึงประเด็นหลักๆ 3 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือความยึดโยงกับประชาชนนะครับ กลุ่มของพวกผมมองว่าอำนาจอธิปไตยของแท้จริงแล้วต้องมาจากประชาชนนะครับ การใช้อำนาจนิติบัญญัตินั้นก็ต้องมาจากประชาชนนะครับ แต่ประเทศไทยเนี่ยมักจะมีวุฒิสภาที่ไม่ได้มาจากเลือกตั้งจากประชาชน แต่มาจากการแต่งตั้งกันเองนะครับ ซึ่งทำให้ขาดความชอบธรรมในทางการเมืองนะครับ แล้วก็และไม่สามารถที่จะสะท้อนเจตจำนงของประชาชนได้อย่างแท้จริงนะครับ ประเด็นที่2นะครับวุฒิสภาไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ถ่วงดุลอย่างอิสระได้ทำไมถึงไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ถ่วงดุลอย่างอิสระได้นะก็คือว่าในทางทฤษฎีแล้ววุฒิสภานี้ควรที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบสมาชิกผู้แทนราษฎรนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้ววุฒิสภาของไทยนั้นมักจะมีความเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพลทางการเมืองนะครับ ก็คือว่าส่งผลให้ตรวจสอบไม่เป็นกลางนะครับ แม้กฎหมายจะออกแบบให้วุฒิสภานั้นเป็นกลาง การคุณสมบัติของวุฒิสภาจะไม่สามารถที่จะเป็นพรรคใดพรรคหนึ่งได้ในการลงสมัคร แต่ในทางการเมืองนั้นไม่สามารถที่จะบังคับความสัมพันธ์ทางการเมืองได้นะครับ ก็เป็นจุดบอดในการเปิดโอกาสให้พรรคแต่ละพรรคเนี่ยส่งบุคคลของตัวเองนั้นเพื่อลงสมัครโดยอ้อมนะครับ ซึ่งทำให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเสี่ยงที่จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลนักการเมืองนะครับวุฒิสภานี้ก็จะเป็นกลไกหนึ่งที่สนับสนุนในเรื่องของการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนนะครับ ครับประเด็นที่3นะครับก็คือความซ้ำซ้อนและความล่าช้าในการที่จะออกกฎหมายนะครับ กลุ่มของพวกผมมองว่ากระบวนการนิติบัญญัติที่ต้องผ่านสองสภาแล้วทำให้การแก้ไขปัญหาของประเทศนี้มีความล่าช้านะครับ ในขณะที่อำนาจในการพิจารณาฝ่ายนิติบัญญัตินี้ของวุฒิสภานี้สามารถที่จะมอบให้ผู้แทนราษฎรทำหน้าที่แทนได้นะครับ ซึ่งผู้แทนราษฎรนี้ก็ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับ เมื่อพิจารณาทั้งสามประเด็นแล้วพวกผมมองว่า กลุ่มของพวกผมมองว่าประเทศไทยเนี่ยควรที่จะมีระบบสภาเดี่ยวที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนนะครับ ครับ
หากพิจารณาจากระบบสภาเดี่ยวในเชิงรัฐศาสตร์นะครับ จะเห็นว่าระบบนี้มีข้อดีข้อเสียที่สำคัญหลายประการ ประการแรกคือความเป็นประชาธิปไตยที่มีความชัดเจน เนื่องจากสมาชิกของสภาล้วนมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงครับ ส่งผลให้เจตจำนงของประชาชนถูกถ่ายทอดเข้าสู่กระบวนการนิติบัญญัติอย่างตรงไปตรงมา ประการที่สองนะครับ ระบบสภาเดี่ยวเอื้อต่อความรวดเร็วและประสิทธิภาพในการออกกฎหมาย เนื่องจากไม่ต้องผ่านกระบวนการการกลั่นกรองจากหลายสภา จึงช่วยลดความล่าช้าในการตัดสินใจทางนโยบาย ประการสุดท้ายนะครับ คือความรับผิดชอบทางการเมืองที่มีความชัดเจน ผู้แทนราษฎรสามารถถูกตรวจสอบและถูกลงโทษผ่านประชาชนได้โดยตรงผ่านกระบวนการการเลือกตั้งได้โดยตรงครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ระบบสภาเดี่ยวก็มีข้อจำกัดในประเด็นความเสี่ยงที่เสียงข้างมากอาจครอบงำกระบวนการทางการเมือง แต่ข้อจำกัดดังกล่าวสามารถถ่วงดุลด้วยการเสริมความเข้มแข็งให้กับศาล องค์กรอิสระ รวมไปถึงการเปิดพื้นที่ให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบอำนาจรัฐได้ด้วยครับ กลุ่มของพวกผมจึงเห็นว่าการไม่มีวุฒิสภาเนี่ยไม่ได้ทำให้ประชาธิปไตยอ่อนแอลงแต่อย่างใด หากแต่กลับช่วยทำให้ระบบการเมืองมีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้น มีความรับผิดชอบและมีความเป็นประชาธิปไตยที่ยึดโยงกับประชาชนได้โดยตรงครับ
ธรรมนูญที่ดีและถูกต้องตามหลักการประชาธิปไตย ต้องยึดหลักว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน โดยประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการจัดทำและให้ความเห็นชอบรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง รัฐธรรมนูญต้องรับรองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนอย่างกว้างขวาง เช่น เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การรวมกลุ่ม และความเสมอภาคทางกฎหมาย อีกทั้งต้องออกแบบโครงสร้างอำนาจรัฐให้ยึดโยงกับประชาชน มีระบบตรวจสอบและถ่วงดุลที่ไม่เปิดช่องให้กลุ่มอำนาจใดผูกขาดอำนาจเหนือเสียงของประชาชน
ตรงกันข้ามรัฐธรรมนูญที่มาจากคณะรัฐประหาร ที่มาจากการยึดอำนาจนอกระบบ ไม่ผ่านความเห็นชอบจากประชาชน จึงขาดความชอบธรรมจากหลักประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญมีลักษณะนี้มักจะถูกออกแบบมาโดยผู้ยึดอำนาจ เพื่อควบคุมการเมืองและรักษาอำนาจของตน เช่น การใช้อำนาจองค์กรที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง หรือการกำจัดบทบาทของเสียงประชาชนและนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง
ผลกระทบของรัฐธรรมนูญทั้งสองลักษณะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยช่วยให้ประชาชนรู้สึกเป็นเจ้าของประเทศ เกิดการมีส่วนร่วมทางการเมือง สร้างความชอบธรรมและเสถียรภาพในระยะยาว ขณะที่รัฐธรรมนูญจากการรัฐประหารมักนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจ ความขัดแย้งทางการเมือง และทำให้การพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศหยุดชะงักหรือถอยหลัง